ศูนย์สิริกิติ์เตรียมจัดงานวิ่งเพื่อแม่ สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพ สองพันยี่สิบห้า ฉลอง สาม ทศวรรษ แถลงข่าวการจัดงานวิ่งเพื่อแม่ สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพ สองพันยี่สิบห้า โดยศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ร่วมกับกรุงเทพมหานคร บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน และไทยดอทรัน ฉลอง สาม ทศวรรษ สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพ สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากนายสุรพลอุทินทุ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น ซี ซี Management and Development จำกัด พร้อมด้วยนายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย เป็นประธานในงานแถลงข่าวค่ะ งานวิ่งในครั้งนี้รายได้หักค่าใช้จ่ายมอบให้ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านมสภากาชาดไทย นอกจากนี้ยังมีต้นมะลิที่ผู้ร่วมงานทุกคนจะได้รับค่ะ สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพ สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นไอคอนงานวิ่งกรุงเทพมหานครและประเทศไทย ด้วยเส้นทางการวิ่งข้าม หก สะพานในตำนาน โดยจะได้สัมผัสบรรยากาศมหานครยามรุ่งอรุณบนเส้นทางวิ่งสวยที่สุดในกรุงเทพมหานครกันค่ะ และ สาม ความพิเศษที่จัดเตรียมไว้ให้ผู้ร่วมงานได้เปิดประสบการณ์ใหม่ โดยแบ่งระยะทางการวิ่งออกเป็น สี่ ระยะค่ะ ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร หก กิโลเมตร และ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีรางวัลนักวิ่งแฟนซีในคอนเซปต์แม่ลูกผูกพัน และยังมีศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม ที วี และอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมในงานค่ะ โดยจะเปิดรับสมัครนักวิ่งถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดยในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม จัดกิจกรรม สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนเอ็กโป เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมรับเสื้อค่ะ ได้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนกันค่ะ
ครับสำหรับงาน สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ปีนี้ก็จัดเป็นปีที่ สามสิบ แล้วนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระพันปีหลวง เก้าสิบสาม พรรษานะครับ อันนั้นเป็นงานหลักของเราที่เราทำต่อเนื่องกันทุกปีนะครับ แล้วก็เงินรายได้นะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็จะไป บริจาคให้กับทางศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถนะครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ เพื่อมะเร็งเต้านมนะครับ แล้วก็เป็นงานวิ่งที่เราจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ของครอบครัวนะครับ คุณแม่คุณลูกนะครับ ที่เราจะมารวมตัวกันครับสำหรับปีนี้เนื่องจากเป็นปีที่ สามสิบ ที่เราจัดงานเนี่ยเรามีสร้าง Mom Run Club นะครับที่ จากนี้ต่อไปเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ยเราจะมีการวิ่งนะครับของ คุณแม่คุณลูกคุณพ่อนะครับที่เรามารักสุขภาพแล้วก็เป็น Family นะครับที่จะมาวิ่งด้วยกันที่สวนเบญจกิตินะครับที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับอันที่สองเนี่ยเราจะมีเป็น virtual run นะครับที่ คนที่ไม่สามารถมาวิ่งในงานเราได้เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บวิ่งต่างๆ แล้วก็ส่งระยะทางเข้ามานะครับที่จะ สนับสนุนนะครับไอตัวการวิ่งแล้วก็ยังมีการได้รางวัลเหมือนกับมามาวิ่งจริงนะครับแล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยเราทางไทย ดอท รัน เองก็มีระบบ เอ ไอ นะครับที่สามารถจะมาบันทึกภาพคนที่มาวิ่งในบรรยากาศต่างๆแล้วก็สามารถได้รูปได้อิริยาบถต่างๆได้เร็วนะครับทันใจหลังจากงานวิ่งเลยครับจริงๆเหมือนกับทุกปีนะครับที่เรามีการวิ่งหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ที่วิ่ง หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับรอบ ทะเลสาบของสวนเบญจกิตินะครับแล้วก็มีฟันรันนะครับหกกิโลแล้วก็มีฮาล์ฟมาราธอนสิบกิโลนะครับแล้วก็มี ฮาล์ฟมาราธอนนะเมื่อกี้เป็นมินิมาราธอนนะครับที่สิบกิโลแล้วก็เป็นฮาล์ฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับวิ่งข้ามหกสะพานนะครับเราจะได้ไปดูบรรยากาศสวยๆนะครับพระอาทิตย์ขึ้นกันครับก็ Facebook ของ สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนนะครับหรือไทย ดอท รัน ก็ได้นะครับมีทั้งสอง สองช่องทางก็ติดตามกันได้ครับก็ สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนก็จัดกันประจำนะครับในวันที่ สิบสอง สิงหานะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วก็สถานที่ก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมีที่จอดรถจำนวนมากนะครับแล้วก็มี ร้านอาหารห้องอาบน้ำมีสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกครบนะครับแล้วก็เส้นทางก็เป็นเส้นทางพิเศษนะครับที่เราวิ่ง บนสะพานข้ามทั้งหกสะพานนะครับก็อยากให้ทุกคนมานะครับแล้วก็สมัครกันมาเยอะๆเพราะว่าเป็นการวิ่งเพื่อสร้างความสัมพันธ์ครอบครัวแล้วก็เป็นการทำบุญร่วมกันด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญก็ยังมีศิลปินน้องๆของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับมาวิ่งในงานเรามากมายก็สามารถมาวิ่งตามน้องๆกันได้เลยครับ